เอาแบงค์
มามาได้ได้อาจจะเลยไม่เป็นไรนั่งเลย
ไม่ใช่ละแม่อะ
ไอ้กระเป๋า
หนูขอโทษ เดี๋ยวแม่นั่งหน้าเลยแม่
ด้วยไงเรา
เร็วร้อน
แบงค์น่าจะเบานะ
แต่เขาก็โทรกลับมา
เบาอะ
โทรกลับมาดิ สอง
ไปเลยเอ็มไปเลย
บอกแล้วเออ
หาย หายแม่งหมดก่อน
ครบแล้วครบแล้วไปเลย เนี่ยให้นั่งหน้าไม่นั่งเลยนะจะยืนเมียกูนี่เก่งจริงๆเก่งทุกรูปแบบ
แดดเปรี้ยงเลยหลบแดดด้วยนะ
กูไม่ชอบเป็นอะไรแบบบอบบางปะ
พี่แบงค์ถ่ายเหรอ
มันไม่ได้บอบบางมึงจะไปทับคนอื่นเขาเนี่ยมึงหล่นคนเดียวข้างหลังไม่ไปกันหมดเลยนะ เหมือนเนี่ยมึงไงเหมือนสนุกเลยแล้วมึงตัวไม่ใช่เล็กเลยอ่ะ
นี่ถ้านั่งกลับไปนี่ก็กลับไปถึงนู่นก็เกิน
อ้าวแล้วก็ไปให้ไกลอาหารทะเลแล้วเนี่ย
ไหนอาหารทะเลอยู่ไหน
อ้าว
อ้าว
ไหนกิน
โหมึงก็หลอกกูเนาะ
กินไอ้นี่เหรอ
โหก็มึงมัวเดินไปไหนกันเลยไม่รู้กูจะบอกว่าอาหารทะเลมันอยู่ทางเนี้ย
อาทิตย์หลอกฝันอีกแล้ว
ไม่ได้หลอกฝันกูก็บอกอาหารทะเลมันอยู่นี่
ตำรวจเนี่ย
เฮ้ยตำรวจติดกล้องเลย
เดี๋ยวตำรวจมีกล้องด้วย
แทบจะให้ซื้อใส่ในรถก็ไม่มี เดี๋ยววนเข้ามาใหม่กันไหมล่ะ
เออ
จะดูให้
วนใหม่ก็ได้
ขับเข้ามาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
สองวิ
มันโล่งไกลแค่นี้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สองสามแปดสี่ศูนย์สามหกเจ็ดหนึ่ง ศูนย์สี่หกศูนย์สอง
เออเนี่ย ถ้าวันนั้นเรามากันอย่างนี้ก็หมดนี่หว่า นั่งตายเลย
คือทางด่วนเนี้ยโอ้โห
แล้วขาย
แล้วดูสภาพการ
ไอ้แบงค์นี่นะถึงจะตกรถหรือกูไม่ตกรถก็ไม่รู้แต่กูต้องถือกล้อง สัตว์
ไม่มึงถ่ายให้ดู ถ่ายอ๋อเผื่อ
มึงทำเหี้ยไม่ดูสถานการณ์เลยป้า
เผื่อ ไม่เผื่อใครหล่นได้ได้ประสบเหตุการณ์มาดีเลยอะ
ได้แชร์ได้
โอ้โห
สรุปพี่แบงค์หล่น
ใครชนอะไรยังได้ดูทันนี่รถชน
ไม่รู้ว่าใครเป็น แล้วเขาบอกว่าอุทาหรณ์
อะไรเยอะเต็มกระบะ
วันนั้นน่ะที่ไปคลองทวีอ่ะ ก็คิดว่านั่งปาเจโร่จะไม่มีคนถามเปิดประตูถามมาเออไม่ทราบว่าไปไหนกันครับแต่เสื้อทีมพร้อมเลย
ถึงแล้วเนี่ย
ถึงยัง
ใช่เหรอ
ถึงแล้ว
เนี่ยที่จอดเนี่ยเหรอ
โรบินสันเนาะ
มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะเล่นน้ำ
เฮ้ยเล่นน้ำดีกว่าเว้ย
โอ้ยนี่หนามบอลนี่หนามสิบเอ็ด
เดี๋ยวเราสองตัวบน
หนามสิบเอ็ดคน
เฮ้ยหนึ่งสองปุ๋ยถูกนี่
เนี่ย
เออใส่ชุดทีมด้วย
หว่าศูนย์สอง
สอง
ศูนย์สอง
อ๋อศูนย์สองเหรอ
ใครถูกวะ
เฮ้ยนี่สนามเออนี่
กลับไปยาวเลย
นี่มันเทนนิสนี่หว่า
อ่าพาราดอน
พอแล้วมิ
ไป